วันนี้กูจะมาเล่นเกมอีพีกระสือไปลุย หากุญแจ ต้องไปหากุญแจให้ อย่างแล้วอะไรอ่ะอย่างแล้วทำไมยังอย่างแล้วอะไรอย่างแล้วอะไรครับไป อย่างแล้วอะไร อย่างแล้วอะไรนี่ครับมันนี่ต้อง
อารมณ์ญี่ปุ่นเนี่ย
กดปุ่มแบบนี้ทุกคน เราก็ต้องไปหา
เบียดเบียด เบียด
เราก็ต้องไปหาอันนี้ก่อนนะครับทุกคน
ฉันเอาให้ยังไม่กินนะเอาให้มันกินบ้าง
อันนี้จะเป็นเกม นี้เลย คุณเคยเล่นไหม
กินบ่ก้อย
เลือกทางผิดเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห ไปเก็บ
มาก
มันต้องไปเก็บดาวกูเคยเล่นแล้วเกมอันนี้อ่ะ อ๋อ ต้องไป อ๋อ มันอันนี้มันจะขึ้น
เครื่องในมัน
ลาบอะไร
โอเค
เขาก็ใส่หลายร้อยให้หน่อย ใส่เลือดใส่กับเหี้ย อันนี้ซื้อมาให้หลาย
ที่ตลาด แซ่บอยู่
ไปหากระสือ อือหือ
เขามาส่งของเขาวันหนึ่งสองร้อยกว่าบาทเขามีเงินให้เขา
ของเอียง
เอียงเอียงซะ
ส่งเอียงดูดังแท้
เฮ้ย
เฮ้ย
เขาปืนกลับ
สั่งเอียงดูดังแท้
เขาปืนกลับไปกินกินพวก
เจอดวงตาแล้ว
เปื่อย ไร้สาระ
ใครสิมีเงินจ่ายให้
เฮ้ยกูงง
อืม รับแจกงานอย่าง
อ๋อ
ข่อยก็จ่ายให้สองร้อยกว่า เงินกับบ่มีมาจ่ายค่าของ
อ่า เกม เกมนี้คุณเคยเล่นไหม
แม่ซื้อถุงเท้ามาให้ยาย
อืม ที่เป็นเกมแบบนี้เลย ทุกคน เกม
ผักบุ้งก็บ่มีกินอะไร
คุณรู้ไหมเกมอันนี้อ่ะ นี่ คุณรู้ไหม นี่คือเกมกระสือ ของจริง บอกไว้ก่อนเลย โอ้ยไม่ดอก พี่ได้ยินเสียงกระสือ พี่หนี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 เสียงกระสือ ไปหา อีกระสือ อีกระสือมึงมาหากูเร็วๆ ว้าวว้าวอีดอกว้าว ผีกระสือ หนีไม่ได้เล่นด้วย ออกไป ไปแล้วเหรอ ว้าย อีกแล้วเหรอ โอ้โห วายแม่มันจัง เราให้มันไปก่อนมันไปหรือยัง เปิดประตูนะ อันหนึ่งถึงสามหนึ่งสองสาม โอ้ยไป นี่แหละ เราเจอดวงดาวอีกแล้ว ห้าดาวแล้ว อยู่นี่มีของไหมวะ นี่ไง ที่มีไหม ไม่มี มันมันได้อันเดียว โอ๊ย มันที่มันทำได้เหรอ ทำได้อยู่ ไม่มีครับ เอาไม่ไม่ได้ เอามาอ่ะ นี่ไงหนึ่งอะไรอ่ะ ตัวเลขมันมันเขาบอกว่าตัวเลขเขาบอกมันบอก อืมไม่มีถุงเลยอีดอกทอง กูจะเอา วิ่ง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 อีดอกกูตกกูตกใจหมด วิ่ง โอ้ย ไม่มี เขาวางไม่เป็น ต้องแนะไม่เป็นโชคละ ของเจ้าและโอ้ย อันนี้หยุดช่วยอย่างวะเสีย ความโอ้ย กระสือ มันห้อง อีเป็ดกูตกใจหมดอีดอกทองโอ้โห กูตกใจหมด โอ้ทุกคนมันตกใจอ่ะ โอ้ยไม่เห็นกระสือเลยอ่ะทุกคนอะไร อะไร อันทุกคน คนวันนี้ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะคะวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน